ก็วันนี้พามาชม หัวลากครับ เคยเป็นหัวลาก Hino ครับ 3M ก็คันนี้เครื่อง 340 ครับผม สองเพลาครับ เจตัน เอาสองเพลา ZM ครับผม เอกสารครบครับแอร์เย็น ความร้อนปกติครับ คันนี้ก็ เปิดราคา 475,000 บาทครับ ของเขิงครบหมดครับผสมภาษีเต็มครับ GPS ติดเรียบร้อยครับผม เผา หลัง ถ้าจะหารถไปใช้งานก็ ลองมาดูได้ที่ร้านครับ หรือโทร 061 ครับ 1088533 ครับ ก็ รับแลกเปลี่ยน รีเทิร์น ทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ถ้าใดจะ หารถไปใช้งาน คันนี้มีเครื่องเสียงครับแอร์เย็นครบหมดครับ ก็ เราเลือกชมได้ครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับเส้นบุรีรัมย์นางรองหลักกิโลเมตรที่ 15 ครับ หรือกม 15สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ